ความรู้สึกวันนี้มันแบบสำเร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
พูดไม่ออกเลยค่ะ หนูดีใจมาก รู้สึกว่าว่าหนึ่งวินาทีที่เราต้องการมันมันมาถึงแล้วจริง ๆ แล้วก็ความพยายามที่เราพยายามมาตลอด สอง ปีมันส่งผลในวันนี้แล้วค่ะ
น้ำตาไหลเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะอยู่ เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าต้องฮึบเอาไว้อะไรแบบนี้ค่ะดีใจ
เออ
นาทีจับมือลูกนาทีจับมือเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
มาก หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าทั้งสองคนความจริงสาวงามทั้ง สี่สิบ คนทุกคนขึ้นมาตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวมมงกุฎหมด เพราะว่าเรามาด้วยความเต็มที่ แล้วก็มาด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นจริง ๆ วินาทีนั้นคือตื่นเต้นมากๆค่ะ ในใจก็ขอให้มีวินาทีของตัวเอง แต่ว่าก็พี่ซูก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ ก็นับถือนับถือพี่ซูมากๆค่ะ
เหมือนพูดอะไรกันเยอะเหมือนกันจังหวะนั้น
ตอนที่จับ
เห็นมันขยับปากนิดนิดนิดจำอะไรได้ไหมลูก
เราจำได้ไหม
เห็นหนูเห็นหน้าน้องแล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรใกล้แล้วไม่เป็นไร
เออ
ใช่หนูก็พูดกับพี่ซูว่าแบบ my sister อะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> ใช
ค่ะ
่
สำหรับสุรีลูกความสำเร็จในวันนี้มันก็แบบครั้งแรกที่มาก็มาแบบไกลมากๆเลย
ของซูอะค่ะเสียงที่มันออกไปต่อโลกสำคัญมากกว่าตำแหน่ง
ค่ะ
เนาะถือเราก็คาดหวังในการมงเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ทำเต็มที่ในแบบของเรา แล้วก็วันนี้ก็อยากแสดงความยินดีนะคะ กับน้องโอปอลเราจะส่งน้องไปเม็กซิโกกันค่ะ
คือวันเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนก็บอกว่ามันก็สมมงแหละไม่ค้านสายตาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามโอปอค่ะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ค้านสายตาเลย
ค่ะ หนูมองว่ามันคือความมุ่งมั่นที่หนูพยายามมาตลอดค่ะ มันไม่ใช่แค่การประกวดในปีนี้อย่างเดียว แต่หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูพยายามอะไรบ้าง แล้วก็สู้เพื่ออะไรบ้าง จนทุกวันนี้ก็จนวันนี้คนเห็นแล้วว่าสิ่งที่หนูพยายามสู้เพื่อมันมาตลอด หนูสมควรที่จะได้รับมัน
หนึ่งวินาทีที่หนูพูดเมื่อกี้มันมีความรู้สึกอะไรบ้างลูกมันจำอะไรได้บ้างไหมคะตรงตอนมงลงหัว
มันมันปะปนกันไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ยังไงลูก
แต่ว่าหลักๆก็รู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็เหมือนหน้าทุกคนลอยมาแบบผ่านหนูเร็วมาก ศูนย์จุดหนึ่ง วิ คุณพ่อคุณแม่ ทีม คนรอบข้างเพื่อนๆผู้เข้าประกวด เรารู้สึกว่ามันคือ moment ที่เป็น moment ของเรา แต่ก็เป็น moment ของทุกคนเหมือนกัน
อืมจริงๆมีความกังวลอะไรบ้างไหมครับจนกว่าจะได้รับมงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนที่เข้ามายืน top ห้าคือตัวเต็งหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็เราเห็นศักยภาพของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีความเรามองว่ามันคือแรงผลักดันให้เราสู้เต็มที่มากกว่า จนทำให้เราสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คำถามยากไหมครับสำหรับโอปอลวันนี้
ยากนะหนูมองว่ายากเพราะว่ามันอาจจะด้วยความกดดันด้วย แล้วก็เวทีด้วยค่ะ ด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่านั่งตอบในห้องอาจจะไม่ได้ยากเท่านี้เนอะแต่ว่าด้วยบรรยากาศค่ะอย่างที่บอกแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าคำถาม
ค่ะ
top ห้า top สามเป็นอะไรที่หินมากๆ วัดมันสมองกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้โอปอลเลือกตอบเป็นภาษาไทยมีเหตุผลไหมคะหรือว่า
วันนี้หนูตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าหลาย ๆ คน concern เรื่องของเสียงเรา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้เราอยากขึ้นไปพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราจริง ๆ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนจริง ๆ แล้วหนูก็คิดแล้วว่าไม่ว่าวินาทีนั้นเราอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามที่อยู่ในใจเรา แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสบายใจที่จะตอบภาษาไทยก็เลยตอบภาษาไทยค่ะ
อีกคนนึงที่ที่คนชมก็คือซูริเรื่องการตอบคำถาม เรารู้สึกว่าเราเราโอเคไหมเรารู้สึกว่าเราตอบได้โอเคหรือยังดีหรือยัง
ดีไหมคะ
อ่า
เราก็เต็มที่ค่ะทุกรอบทั้งรอบ top ห้าแล้วก็ top สามเราตอบจากใจเสมอค่ะ
สำหรับซูรู้สึกว่ามันยากไหมครับสำหรับคำถามที่ได้
ยากนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ไหวพริบในการคิดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันเราไม่ได้ตอบคำถามอะไรแบบนี้ทุกวันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาประกวดก็มีการการ train แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องการตอบคำถามค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
จริงๆเรารู้สึกว่าอะไรที่ยากที่สุดอะของซูกับการประกวดครั้งเนี้ย
น่าจะ performance ค่ะ ของตัวซูเองน่าจะเป็น performance เพราะว่าการเรียนเดินเนี่ยซูก็เพิ่งเรียนได้มา สาม เดือนที่แล้วเองทุกคนค่ะ
กับ final นี้รู้สึกปลดล็อกไหมคะ จากกระแส prelim อะไรต่างๆนานาแล้ววันนี้ก็แบบทำได้ดีมาก
ปลดล็อกค่ะปลดล็อกมาก ๆ เลย รู้สึกแบบวินาทีมันผ่านไปไปเร็วมาก แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ
น้องมุก
ค่ะมุกจ๋า
วันนี้แบบว่าเสียง
แฟนคลับเชียร์มาก
ก็อยากให้เอามุกนะคะเป็นตัวอย่างของคำว่าเวทีแห่งโอกาสจริง ๆ เพราะว่าอ่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีมใหญ่หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ คุณมีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองฝึกฝนแล้วก็มีความกล้านะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพียงเท่านั้นนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยเวทีแห่งนี้นะคะเหมือนที่น้องไหมไทยเคยพูดว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวค่ะแต่สายสะพายมีหลายอัน
ประกวดมามุกก็ได้ตำนานเยอะวันนี้ก็สร้างความเลิศไปเยอะ
หนูอยากไปดูมือถือมากตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
อยากเหมือนกัน
เอาใจพี่กันสุดๆเลย
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไม่อั้น
รู้สึกว่าสะใจไหมคะกับผลงาน
สะใจไหมคะ
สะใจ
ไม่รู้แต่หนูสะใจมากหลังเวทีแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือมันไม่ใช่แค่รางวัลเนาะปอเมื่อสักครู่เองที่เพื่อนๆขึ้นมา ก็มิตรภาพเนาะแต่ละคนก็มาแสดงความยินดีนะคะ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนอีกรอบหนึ่งค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมคะกับการประสบความสำเร็จบนเวทีนี้
มีอะไรจะพูดไหมเหรอคะก็ทำเต็มที่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองค่ะ
เหมือนเราได้ปลดปลดล็อกอะไร
สุดๆเลยมุกไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจมุกร้องไห้เพราะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่ามันส่งผลแล้วมุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันคุ้มมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่มองเห็นค่ะ
หรือว่า เวทีนี้ถือว่าตอบโจทย์เรา
ตอบโจทย์สุดๆ
ไปต่อไหมคะ
ตอบโจทย์ไปต่อค่ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนแม่ปุ้ยส่ง
เออ
โอเค
ป๊อปปี้ลูกยังไงคะ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
แม่ปุ๊กโกะยิ้มไม่หุบเลย
ค่ะวันนี้ก็ ดีค่ะจอยเต็มที่ก็มีความกดดันบ้างเนาะแต่ก็พยายามเต็มที่กับทุกอย่างก็ปลดล็อกไปเยอะเหมือนกันกับ ระหว่างทางวันนี้อาจจะแบบว่าส่งมงไปให้น้องไปต่อส่งน้องไปเม็กซิโกนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเราคิดว่าเราได้สั่งสมอะไรที่มันมีคุณค่าต่อชีวิตเรามาก
เห็นว่าเป็นเวทีที่ก็แบบเหมือนพยายามหรือว่าตั้งใจกับมันมากๆจริงๆใช่ไหม
มากจริง ๆแล้วก็ ใช่ค่ะ จนทำให้เราก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองจริง ๆ ตามคอนเซ็ปต์ของเวทีเลยว่า Beyond Universe ไม่เคยรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้จนมาประกวดเวทีนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบคุณหรือขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
ก็อยากจะขอบคุณทีมค่ะพี่บุโกะแม่แดงนะคะ แล้วก็พี่กิฟต์โคซีดีแล้วก็พี่พี่ mentor ทุกท่านเลยนะคะ ที่ผลักดันให้บ๊อบบี้มาอยู่จุดนี้ ไม่ใช่บ๊อบบี้คนเดียวแน่นอนทีมเป็นเอ่อผู้ดึงศักยภาพเราออกมา เราก็ขอบคุณตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึงทีพีเอ็นแม่ปุ้ยแล้วก็ทุกๆท่านด้วยค่ะที่ให้โอกาสบ๊อบบี้
น้องไหมไทยลูกห้าคนสุดท้ายมันแบบว่า
เราแบบว่าปาดเข้ามาเลยลูก
ตึ้งยังไงลูก
ใช้คำว่าปาดเลย
เป็นเกียรติมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้มายืน top ห้ากับพี่ๆทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณทาง ที พี เอ็น ที่เห็น แล้วก็คณะกรรมการทุกคนที่เห็นค่ะ
มีความตั้งใจจะทำอะไรต่อไปในความแบบที่เราอยู่ใน position นี้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าหนูอยากเป็นนักแสดงของช่องวันในฐานะน้องใหม่
อ่า หนึ่งเออ
นั่นแหละ แล้วก็ตั้งใจจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จต่อไปค่ะ
อ่ะโอปอลูก
ท้ายปาด
ฝากละกันหนูจะไปเม็กซิโกเนาะแล้วก็ต้องมีภารกิจอีกเยอะมากมาย
อย่างแรกก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมเฉลิมฉลองในวันของพวกเราทั้ง สี่สิบ คนเลย แล้วก็รวมถึง ที พี เอ็น Global Miss Universe Thailand ด้วย หนูขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนู วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ในอนาคตการไปเม็กซิโกจะเป็นยังไง เราก็ตอบไม่ได้ เพราะมันคืออนาคตเนอะแต่ว่า เราไม่รู้ว่าปลายทางจะสมหวังหรือผิดหวัง แต่อย่างน้อยหนูมีหวัง แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความหวังไปกับหนูค่ะ
สุชาตาไทยแลนด์สักหน่อยไหมลูก
<laughs>
ผมลงผมลง
นิดนิดนึงนิดนึง
เลยเหรอ
อ่
ลูก
โอเคค่ะ
า ให้คิวเต็มได้เลยค่ะ
สุชาตาช่วงสีไทยแลนด์
ขอบคุณ